นี่นะคะเพื่อนๆ นี่แม่โอให้ดูปลีกล้วยป่านะคะ ที่แม่โอได้มาจากตอนไปเที่ยวที่น่านนะคะ นี่ค่ะ ได้จากชาวบ้านข้างทางนะคะ เขาบอกว่าเป็นปลีกล้วยป่าทั้งสองอย่างเลยค่ะ นี่เขาบอกว่าอันเนี้ยอยู่ในป่าไม่ลึกเท่าไหร่แต่อันเนี้ยอยู่ในป่าลึกๆค่ะ แบบมันใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวดูนะคะว่าแม่โอทำเมนูอะไรนี่ แม่โอเอาปลีกล้วยป่ามาอวดก่อน มันยาวมากๆค่ะ นี่ให้ให้เทียบกับแขน นี่นะคะ ยาวยาวกว่าแขนอีกค่ะ นี่นะคะ พ่อเลได้ไก่บ้านมาแล้วค่ะ ไก่บ้านแท้ๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอามาแกงกับหัวปีป่ากันค่ะ เดี๋ยวให้พ่อเลหั่นก่อนนะคะ นี่นะคะ พ่อเลก็หั่นชำแหละไก่นะคะ แม่อูบอกว่าให้พ่อเลอะค่ะ หั่นไก่เอาแต่เนื้อเนื้อเลยนะคะ เพื่อจะเอาไปแกงค่ะ พ่อเลเป็นคนชำแหละให้นะคะ
นี่เดี๋ยวชำแหละก่อน
มือมือโปรเลยนะคะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเลาะเดี๋ยวเลาะกระดูกออกก่อน
ใช่ แม่โออยากได้แต่เนื้อเนื้อเลยค่ะ เวลาทานจะได้ทานง่ายๆ แล้วก็ใส่กล่องไปกินที่ทำงานได้สะดวกสะดวกนะคะ
ส่วน ส่วนเนื้อเนี่ยต้มขมิ้น
ใช่ ก็ส่วนที่มันติดกระดูกก็จะเอาไปต้มต้มขมิ้นค่ะ ส่วนเนื้อก็จะไปแกงนะคะ กำลังหั่นเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน แม่โอก็จะเอาปลีกล้วยมาลอกเอาแต่ส่วนที่อ่อนๆนะคะ ไปหั่นแล้วเอาไปแกงกันค่ะ นี่นะคะ อันที่แก่ๆอย่างนี้แม่โอก็ทิ้งไปนะคะ แล้วจะเอาแต่อ่อนๆสีขาวๆเหลืองๆแบบนี้นะคะ เอาไปแกงค่ะ เอาแต่ตรงใจมันนะคะ นี่ขนาดเหลือแต่ใจแล้วยังอันยาวอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวไปหั่นกันค่ะ เดี๋ยวลอกให้เสร็จแล้วเอาเอาไปหั่นแล้วก็แช่น้ำมะนาวแช่น้ำเกลือไว้นะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เอาปลีกล้วยแช่น้ำมะนาวไว้แล้วนะคะ เราก็หันมารวนไก่ต่อค่ะ ไก่บ้านที่พ่อเลหั่นทำไว้ให้นะคะ นี่เรารวนก่อนนะคะ ตั้งกะทิค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องแกงใต้แล้วก็กะปิลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ น้ำตาลมะพร้าวและก็น้ำมะขามค่ะ พอน้ำแกงของเราเข้ากันดีนะคะ แล้วก็เติมไก่ที่รวนไว้ใส่ไปในหม้อเลยค่ะ แล้วก็เติมส่วนของน้ำกะทิลงไปนิดหน่อยค่ะ พอน้ำแกงเราเดือดจัดนะคะ เราก็จะใส่ตัวปีกล้วยลงไปตอนที่น้ำเดือดๆเลยนะคะ แล้วก็กดๆเขาค่ะ เพื่อให้จมน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้ปีกล้วยเราดำนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดปิดท้ายลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแกงปลีกล้วยป่าใส่ไก่บ้านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ